ประแจอเนกประสงค์ Conso ครับ ใครที่ยังไม่มีเนี่ยถือว่าพลาดมากๆนะครับ มีให้เลือกทั้งสองไซส์เลย ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ อย่างตัวใหญ่นะครับจะเริ่มที่เบอร์ ห้า นะครับ ยันไปถึง ยี่สิบเจ็ด เลย วิธีการใช้งานนะครับ เราสามารถใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้หรือฝั่งนี้นะครับ โดยการหมุนตัวเลื่อนตรงนี้ครับ หมุนไปฝั่งนี้ก็จะมีขนาดตั้งแต่เบอร์ ห้า ถึงเบอร์ สิบห้า เลยนะครับ สูงสุดตึงๆแบบนี้คือเบอร์ สิบห้า แต่ถ้าเราอยากจะมาใช้ฝั่งใหญ่นะครับ ก็จะเริ่มจากที่ สิบห้า นะครับ ไปถึง ยี่สิบเจ็ด แบบนี้ สังเกตดีๆเนี่ยตัววัสดุค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แล้วแบรนด์ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ Conso ตัวนี้ อันนี้บล็อกเบอร์ ยี่สิบหก นะครับ ขาพัดลมเบอร์เล็กๆแบบนี้ก็จับได้นะครับ อย่างปั๊มลมตัวนี้นะครับ เราก็ปรับฝั่งมาใช้ฝั่งด้านเล็กได้นะครับ ปรับสบายๆ ตัวเล็กจะเริ่มที่เบอร์ ห้า เหมือนกันนะครับ แต่ใหญ่สุดจะเป็นเบอร์ สิบเก้า ก็ใครสนใจนะครับ Conso ทั้งสองขนาดนะครับ ตัวใหญ่ สี่ร้อยแปดสิบ บาท ตัวเล็ก สามร้อยแปดสิบ บาทครับ จิ้มที่ตะกร้าซ้ายล่างได้เลยครับ